สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive กับผมพรหมินทร์งามจันทร์ศรีนะฮะจากเว็บไซต์ driveautoblog.com นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแฟนเพจ Facebook ของรายการแล้วก็เว็บไซต์นะฮะชื่อ DriveAutoBlog นะครับเข้าไปกดไลค์ไว้จะได้ไม่ตกข่าวนะครับรถรุ่นใหม่ๆออกอย่างเงี้ยนะฮะซื้อรถไม่กี่วันแล้วตกรุ่นนี้มัน hurt มันช้ำจริงๆนะครับเข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่ DriveAutoBlog นะครับผมก็เข้ามาพูดคุยมาตอบทุกคอมเมนต์นะฮะสอบถามได้จะหลังไมค์หรือหน้าไมค์นะครับวันนี้นะฮะมาขับทดสอบรถ Toyota Fortuner TRD Sportivo นะครับหลายคนถามถึงนะฮะก็เลยรีบนะฮะมาทดลองขับเลยนะครับก็หลายคนรอด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับมาแล้วนะฮะสำหรับดิสเบรก4ล้อนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาพูดคุยจะพามาดูว่าคุ้มไม่คุ้มอย่างไรนะฮะสำหรับ ตัว TRD Sportivo นะฮะส่วนตัวที่เป็นตัว base นะฮะตัว Fortuner นะฮะก็มีรีวิวอยู่แล้วเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับวันนี้ผมก็จะไปเร็วๆกระชับหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งตัวเครื่องยนต์นะฮะและตัวรายละเอียดของรถเนี่ยที่เป็น model change ของ Fortuner เนี่ยรีวิวไว้แล้วใน YouTube นะครับ หน้าตานะครับที่ชัดเจนที่สุดนะฮะก็คือชิ้นนี้เลยนะครับ กระจังหน้านะฮะไม่ใช่แบบ TRD Sportivo สมัยก่อนนะครับที่เพิ่มชิ้นนั้นมาแปะอันนี้คือขึ้นรูปชิ้นใหม่เลยนะครับแล้วก็มีลายรังผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็นโคมนะฮะรมดำนะครับก็ดุเลยสำหรับชิ้นนี้นะฮะก็จะเห็นลวดลายต่างๆถ้าท่านมาดูรายละเอียดนะครับอย่างตัวนี้เป็นตัวขาวมุกนะฮะเป็นตัวท็อปด้วยมองมาแต่ไกลจะเห็นว่าดุเพราะว่าคุณมองในมิติของรถคุณจะเห็นหลังคาที่เป็นสีดำด้วยนะครับก็หน้าตานะฮะนี่ชัดเจนที่สุดคือชิ้นนี้นะครับแล้วก็นี่ก็คือเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับใน 30 ชิ้นนะครับเปลี่ยนประมาณ 30 จุดสำหรับ TRD Sportivo ของ Fortuner นะครับจากรุ่นที่เป็นรุ่นปกตินะครับล้อ 20 นิ้ว นะครับ และเป็นสีดำ 6 ก้านนะครับในปิกอัพก็น็อต 6 ตัวอยู่แล้วนะครับตัวจานดิสก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับสำหรับ Fortuner เพราะว่านะเวลาเบรกใช่ครับ mass นะมวลต่างๆน้ำหนักทิ้งมาที่ล้อหน้านะครับ ก็เป็น ดิสปั๊มเนี่ยก็เป็น 4 pot นะครับแล้วก็จานนี่ขนาด 338 มิลลิเมตรนะครับก็ใหญ่มากๆแล้วนะฮะไม่ต้องไปแต่งไปขยายไปอะไรแล้วนะครับแต่ที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็น ยางตัวใหม่ของ Dunlop นะครับลายใหม่นี่ก็คือทำมาสำหรับ performance ของ Fortuner TRD Sportivo โดยเฉพาะนะครับตัวนี้ทาง Toyota เนี่ยออเดอร์ให้ Dunlop ทำมาให้เข้ากับ performance ของรถนะครับที่ปรับแต่งชุดนี้ครับ นะฮะช่วงล่างก็คือ ตัวสปริงและโช้คอัพตัวใหม่นะครับมองผ่านๆเนี่ยท่านจะมองเห็นตัวสปริงเกลียวสีแดงใช่ไหมฮะมันก็จะดูสปอร์ตดูดุนะครับ แต่จุดยึดเนี่ยยังเหมือนเดิมถ้าเป็นพวกโคโรล่าที่โตโยต้าทำตัว S Sport พวกนี้นะฮะเขาจะขยับจุดยึดใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็คือ จุดยึดเนี่ย ที่เดิมนะฮะแต่โช้คกับสปริงคนละตัวนะครับแต่ความสูงเนี่ยเท่าเดิมนะครับ มีซุ้มล้อสปอร์ต เล็กๆตรงนี้มาด้วยนะครับ ก็สวยก็ดุดีนะครับแต่หน้ายางเท่าเดิมนะครับแต่เป็น120แค่นั้นเองนะฮะอย่างยางติดรถนะฮะที่ Toyota ให้มาก็คือ 265 50 R20 นะครับ 265 50 R20 ของตัว Fortuner ปกติก็ 265 เหมือนกันนะครับก็คือไม่อยากให้สูญเสียในเรื่องของ fuel consumption หรืออัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับแต่ถามว่า firm ไหม firm อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโช้คสปริงตัวใหม่เนี่ย เกาะขึ้นหนึบขึ้นนะครับ และที่ต้องพูดถึงและพามาดูเลยนะครับก็คือดิสเบรกหลังนะครับผมก็ได้คุยกับทาง engineer ของ Toyota เยอะเลยเรื่องพวกนี้นะครับผมก็บอกเขาตามตรงนะครับผมก็รู้ว่าทุกคน hurt นะฮะสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนนะครับอยากได้ดิสเบรก4ล้อเนี่ยเขาก็ยังยืนยันนะครับว่า ตัวดรัมเบรกนะฮะในรุ่น พื้นฐานเดิมนะครับทั้งตัวปกติตัว 2.4 ตัว 2.8 ตัวท็อปอะไรก็แล้วแต่นะครับของเดิมนะฮะเขายังยืนยันว่า performance ดีนะครับและก็เหมาะสมอยู่เหมือนเดิมนะครับระยะเบรกก็ดีนะฮะอย่างที่ผมบอกจานหน้านี่338นะครับ แต่พอมาเป็นตัว TRD Sportivo มันเป็นอีก character หนึ่ง นะครับเป็นอีก character หนึ่งนะฮะถามว่าอนาคตเขาจะใส่ดิสเบรก4ล้อไหม ก็ต้องใส่ครับ แต่วันนี้ถามว่าท่านที่ซื้อไปก่อนก็ไม่ต้อง hurt ครับผมพามาดูดิสเบรกที่ได้มาก็เป็น ตัวปั๊มดิสนี่เป็น1 pot นะฮะจานนี่ขนาด312มิลลิเมตรนะครับจานหลังก็เล็กกว่าจานหน้าอยู่แล้วนะครับแต่โดยรวมนะฮะมันดูดีนะพอมันมองผ่านเข้ามามันเห็นตัวสปริงสีแดงเนี่ยคือมันดูซิ่ง นะฮะมันดูซิ่ง นะครับแล้วก็โตต้าเขาให้แม็ก20 นิ้ว 5 วงเลยนะครับรวมทั้งตัวยางอะไหล่ก็เป็นแม็กด้วยท่านลองไปเช็คดูนะฮะท่านที่จองไว้และรับรถของท่านเป็น 5 วงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ให้ดูนะครับตัวดิสเบรกก็แน่นอน ตอนนี้ระยะเบรกก็ยิ่งสั้นลงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเขาก็อนุมานว่าท่านที่ซื้อ TRD Sportivo ไปก็อาจจะเป็นคนที่ซิ่งใช่ไหมฮะแล้วเครื่อง 2.8 อีกนะครับถ้าสั้นซิ่งอยู่แล้วเพราะรถ performance มันดีได้สปริงได้โช้คดีล้อใหม่ยาง 20 feeling มันมาท่านขับซิ่งพอขับซิ่งแล้วก็น่าจะใช้เบรกเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เบรกบ่อยขึ้นหรือ เบรกในความเร็วที่สูงกว่าตัว standard เดิมนะครับก็ได้ดิส4ล้อก็จะช่วยเข้ามานะครับแต่อย่างที่ผมบอก ก็ท่านอาจจะ hurt บ้างนะครับแต่ผมก็อธิบายอย่างที่เขาอธิบายให้ฟังว่าของเดิมเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับ ครับด้านหลังนะฮะก็มีนี่โลโก้ TRD Sportivo นะครับ สัญลักษณ์โลโก้รมดำนะฮะนี่สปอยเลอร์ไฟเบรกสีขาวนะฮะสไตล์สปอร์ตนะครับแต่ตัวชิ้นนี้ก็จะมีติดฟิล์มสีดำมาด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับทำเฉพาะตัว เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับแล้วก็ได้ auto liftgate เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็เป็นช่วงล่าง Sigma 4 ขับ 4 นะครับ นี่ก็เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวไว้จะพาไปดูด้วยเบาะนี่ก็คนละสีจากรุ่นปกตินะครับอ๋อนี่พอเปิดขึ้นมานะครับ อย่างนี้เป็นหลอดไฟนะฮะไฟส่อง สวยงามสปอร์ต ตรงนี้อย่างที่บอกว่า เปลี่ยน30 จุดเดี๋ยวจะไปไล่ให้ฟังมีอะไรบ้าง ปิดประตูให้ดู แล้วก็ กันชนตัวนี้ก็เป็นชิ้นใหม่เลยนะครับจากรุ่นปกติกันชนท้ายนะฮะ สปอร์ตดุแล้วก็เขาขึ้นชิ้นใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับกล้องถอยหลังก็ซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะจำเป็นมากๆสำหรับ รถ SUV คันใหญ่ๆคันสูงๆแบบนี้นะครับเพราะว่าอุบัติเหตุถอยเหยียบเด็กชนเด็กเนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะครับ นี่ครับหลังคาสีดำตัวนี้นะครับเป็น ฟิล์มของ 3M นะครับโตโยต้ารับประกันเท่าตัวรถนะครับก็คือ3 ปีแสนโลนะครับแต่จริงๆอายุการใช้งานของมันเนี่ยนานกว่านั้นนะครับพื้นของมันเนี่ยเป็นสีขาวนะครับตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวแต่งนะครับก็เป็น แรปฟิล์มสีดำมาอีกทีนะครับแล้วถามว่า คันนี้จะโดนตำรวจซิลไหม นะครับคือคันนี้เป็นสีขาวจดเป็นสีขาวไม่ได้จด two-tone นะครับทางโตโยต้าก็คุยกับทางขนส่งแล้วนะครับแต่แน่นอนนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายท่านก็คุยกับเขาดีๆนะครับแต่มันมีอยู่แล้วนะฮะที่ท่านจะต้องเจอคิดว่านะก็เป็นสีดำสไตล์สปอร์ตก็จะมีFortuner TRD Sportivo ที่ หลังคาขาวกับหลังคาดำนะฮะมันมี4เกรดนะครับตัวทั้งขับ4ขับ2มีให้เลือกนะครับหลังคาดำซิ่งและดุมากๆ นี่ครับภายในนะฮะพอเปิดเข้ามาก็จะมี scuff plate ตัวนี้นะครับ มีโลโก้ TRD นะฮะมีไฟส่องด้วยเท่มากๆนะครับ แล้วก็ เบาะปรับไฟฟ้า แต่ผมเข้าใจว่าเหมือนตัวท็อปปกติครับ มีเฉพาะฝั่งคนขับนะฮะ ฝั่งนู้นยังไม่มี นะครับ อยากได้สองฝั่งใช่ไหมผมรู้ นะฮะ แล้วก็โทนเป็นดำแดงนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของความสปอร์ตนะครับ อาจจะไม่ถึงกับเรียบหรูเท่าตัวท็อปเดิมนะครับ แต่ที่ อลังการที่สุดนะ คืออะไรรู้ไหม นั่นนะ ลำโพง JBL 11 ตัว นะฮะ ใน 9 จุดนะครับ มีซับวูเฟอร์ มี tweeter มีลำโพงต่างๆ ของเดิมเนี่ยเป็นชุดเครื่องเสียงลำโพงธรรมดา คราวนี้ได้ JBL 11 ตัว ท่านไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำแล้วนะครับ อลังการมากๆนะฮะ แล้วก็โอเคนี่ครับ ปุ่ม Push Start ก็มีโลโก้ TRD ด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ หน้าปัดเป็นดำแดง มีโลโก้ TRD นะครับ มีโลโก้ TRD ด้วย นะฮะ ไฟนะครับก็จะเป็นสีแดงดำสไตล์สปอร์ตนะครับ พวงมาลัยก็เป็น Kevlar นะฮะลาย Kevlar นี่ครับฝาครอบทั้งหมดนี้นี่ลาย Kevlar หมดเลย คือ หลายๆคนนะครับไปซื้อสติกเกอร์มาแปะเองอยู่แล้วนะฮะลาย Kevlar ผมเคยเห็นนะครับแต่งใช่ไหมแต่อย่างเนี้ย คืองานเข้ามาจากOEM โรงงานผู้ผลิตเนี่ยคือความเงานะครับที่เขาเคลือบชิ้นงานมามันสวย นะครับแล้วมันดูจริงอ่ะนะครับ ตัว ฝาปิดอย่างเงี้ยนะครับพอปิดมาเงี้ยมันดูเนียนเป็นเนื้อเดียวกันหมดเพราะเขาเคลือบมาด้วยนะครับสำหรับตัว Kevlar แล้วก็ยังเดินด้ายนะครับ สีแดงนะฮะเป็นงานปราณีตนะ นี่โลโก้ TRD งานมันพรีเมียมงานมันพรีเมียม นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction cruise control นะครับ Paddle Shift มีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังบวกลบได้ที่ คันเกียร์ด้วยนะฮะแล้วตัวนี้ตัวท็อปนะครับก็ Sigma 4 มีเลือกขับ 2 ขับ 4 นะครับ แล้วก็เป็น Low 4 แล้วก็มีระบบต่างๆ มาครบหมดเลยนะฮะ USB อยู่นี่ มี traction control นะครับ Auto นะฮะ ตัวนี้ก็ยังมี Eco Mode มี Power Mode ด้วย ขับซิ่ง ขับสปอร์ตเลย คันเกียร์ก็เดินด้ายแดงนะครับ คือมันจะเป็นดำแดงนะ TRD นะครับ แม้เขาจะเป็นดำแดงนะฮะ แต่ตัวเพดานห้องโดยสารนะครับ พวกนี้เขายังใช้เป็นสีอ่อนอยู่เงี้ยดีครับ มันดูโปร่ง แล้วก็ผู้โดยสารเขาจะเห็นพวกนี้มันจะสบายตาไม่ค่อยเมารถนะครับ เพราะว่าบางค่ายถ้าได้แต่งดำแล้วก็จะดำหมดเลยทั้งคัน มันก็จะมืดๆทึมๆอึดอัดนะฮะ อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งนะครับเขายังเป็นสีพื้นฐานอยู่นะครับ งานเบาะก็คือนุ่มแต่ไม่ยุบ ผมว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า ตัวซัพพลายเออร์เบาะของ Toyota เนี่ยคุณภาพฟองน้ำเขาดีมากๆนะฮะมันจะอยู่ทรงรูปนี้ไปตลอด แล้วตัวนี้มันเป็นสไตล์สปอร์ตใช่ไหม shape ของเบาะมันก็ต้องเป็นแบบ bucket seat มีปีกนะครับล็อก เพราะผมเชื่อว่าพอคุณได้ feeling 120 แล้วเนี่ยพอคุณไปขับอ่ะ ผมว่าขับก็คงขับซิ่งพอสมควรนะคงไม่ได้เนิบๆนะฮะ ก็ต้องได้เบาะแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็มีข้างหลังด้วยเดี๋ยวไปดูกัน ครับใน Fortuner นะครับรวมถึงตัว Hilux Revo ด้วยนะครับ ก็จะมีสวิตช์นะฮะตัวนี้นะครับสำหรับปิดถุงลมนิรภัยด้านหน้านะฮะของฝั่ง passenger ฝั่งผู้โดยสารนะครับในกรณีที่ท่านอาจจะไปกับลูกเล็กนะครับถ้าเอา baby seat จะไว้ข้างหน้านะครับแต่กลัวอันตรายเวลาอุบัติเหตุแล้ว airbag ระเบิดใช่ไหมก็เป็นรูกุญแจไขนะครับก็ปิดได้
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing.
ครับก็ scuff plate ก็ยังมีอยู่ประตูหลังด้วยนะฮะเป็นโลโก้ TRD นะฮะนี่แผงประตูนะครับอย่างที่วางมือนะครับก็เป็น แบบ piano black เนาะมันหลังเปียโนนะครับ นะฮะแล้วก็เบาะนะฮะมันก็เป็นหลุมลงไปนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เราเนี่ย แกว่งมากนะฮะยิ่งเวลาเดินทางไกลนะครับ นั่งหลังเนี่ยผมยังแนะนำนะครับนั่งทุกตำแหน่งไม่ว่า คุณจะรู้จักคนขับไม่รู้จักนะครับ อยากให้คาดเข็มขัด พอคาดเข็มขัดแล้วมันก็ยิ่งล็อกเราอยู่นะครับ มันก็สไตล์สปอร์ตนะครับแต่ของเดิมนะครับได้หรูหราหรูกว่านี้ด้วยนะครับตัวคุณภาพหนัง เนี่ย แต่อันนี้ก็ใช้ได้ นะแล้วก็มีอะไรก็โลโก้ TRD มี TRD ตรงนี้ด้วย คือเขาให้รายละเอียดนะ แล้วก็ชอบปลั๊ก ของเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับแต่นี่เปิดให้ดูเฉยๆตัว AC Power นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ ปลั๊กวงกลมก็มีตัว power outlet นะฮะอย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ Air แถว2นะครับแล้วก็ ตัวเลือกความเย็นนะฮะเป็นออโต้สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองขับกันนะฮะวันนี้เนี่ยผมใช้เส้นทางนะครับวิ่งข้ามเขาใหญ่โอเคความเร็วอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่นะฮะเพราะว่าผ่านอุทยานแต่ตอนที่ลงจากเขาใหญ่เนี่ยน่าจะได้ทดลอง ตัว performance ของ ตัวช่วงล่างนะครับแล้วก็ ตัว disc brake 4 ล้อนะครับที่หลายๆคนถามถึงนะครับส่วน feeling ในการขับในเรื่องของ handling ในการบังคับเลี้ยวนะฮะในช่วงบนเขาเนี่ยน่าจะได้อีก feeling หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ
Oh, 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 oh.
ในโหมดการขับขี่ Toyota Fortuner TRD Sportivo แน่นอนครับว่าทำมาเพื่อวิ่ง on road บนถนนลาดยางและคอนกรีตเป็นหลัก สร้างมาเพื่อซิ่งโดยเฉพาะ แต่ถ้าต้องวิ่งทางฝุ่นก็ไม่มีปัญหาครับ เพียงแต่ถ้าจะใช้งานอเนกประสงค์และลุยหนักก็เอาตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อเดิมก็เพียงพอแล้วนะฮะ ทุกคนคงอยากรู้ว่าดิสเบรก4ล้อใน Fortuner TRD Sportivo เป็นอย่างไร แน่นอนครับว่าดีมากครับ ระยะเบรกสั้น ประกอบกับระบบ EBD นะฮะช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลังนะครับ ผลจึงออกมา perfect มากๆ แต่งช่วงล่าง TRD แล้วการขับขี่ดีขึ้นอย่างไร ผมทดลองขับในเส้นทางคดเคี้ยวผ่านป่าเขา บอกได้เลยว่ารถ firm ขึ้นมาก ของเดิมนั้นออกแนวนุ่มนวลแต่รุ่นนี้จะกระด้างเล็กน้อย จากค่า K ของสปริงที่แข็งขึ้น โช้คอัพที่ rebound หนืดขึ้น เมื่อสอบถามทางหัวหน้าวิศวกรผู้พัฒนารถนะครับ ทราบว่าค่าความแข็งนั้นปรับไม่เยอะ เพราะต้องการคงไว้ซึ่งจุดขายของรถคือการเป็น SUV ที่นั่งสบาย แต่ที่ได้เพิ่มเข้ามานะฮะคือการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น และความมั่นใจของผู้ขับขี่เมื่อใช้รถที่ความเร็วสูง ในส่วนระบบ Body Control with Torque Demand ที่มีอยู่เดิมในรถยิ่งทำให้รถคันนี้นะฮะ smooth ตลอดการขับขี่ การทำงานของระบบช่วยรักษาสมดุลของตัวรถโดยการเพิ่มหรือลดแรงบิด เช่น ขณะกำลังขึ้นเนินนะครับ หน้ารถเชิดขึ้นใช่ไหมฮะ ระบบจะลดแรงบิดเพื่อให้ด้านหน้ารถต่ำลงนะฮะ หรือขณะที่รถเนี่ยขับลงเนิน ด้านหน้ารถทิ่มลง ระบบจะเพิ่มแรงบิดเพื่อให้ด้านหน้ารถเนี่ยเชิดขึ้น เพื่อให้ตัวรถทั้งคันมี balance ที่ดี ขนาดล้อและยางนะครับ 26550 R20 หน้ายางยังเท่ากับตัว standard นะฮะ เพื่อคงอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงที่ดีไว้ ถ้าคิดว่าชอบล้อและช่วงล่างแล้วนะครับ แต่ยังไม่ firm ถึงใจก็คงเป็นยางนี่แหละฮะที่จะต้องลงทุนเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ของเดิมติดรถมาเนี่ยก็ยังใช้ได้นะฮะ รถใช้งานแบบนี้นะฮะใช้ไปสัก 25,000 กิโลเมตรค่อยเปลี่ยนนะครับ คงไม่นานนักนะฮะ เสียงยางบนถนนและดอกยางไม่ดังนะครับทำให้ยังคงได้ยินเสียงเครื่องยนต์ให้ได้ feeling ขับรถดีเซลอยู่บ้างนะครับ ตัว Fortuner TRD Sportivo มีเครื่องเดียวก็คือเครื่อง 2.8 ลิตร รหัส 1GD FTV High Power กำลังสูงสุด 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่รอบต่ำ ปกติเครื่องบล็อกใหม่ของ Fortuner ก็เงียบและ smooth ลงมากแล้วนะครับทำให้การเดินทางโดยรวมนั้นยังคง chill ได้อยู่นะครับ แม้จะอยู่ในเวอร์ชั่นของช่วงล่าง TRD แม้จะยังไม่มีเครื่อง 2.4 ลิตรให้เลือกนะครับ แต่สำหรับ TRD Sportivo 2.8 ลิตรเนี่ยก็มีให้เลือกทั้งหมด 4 เกรดนะครับ แล้วก็มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและก็ 4 ล้อแบบ Part Time ด้วยนะครับ รถแรงเครื่องยนต์ดีนะฮะเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้มาทั้ง Sequential แล้วก็ Paddle Shift นะครับสำหรับโหมดการขับแบบ Manual Mode เกียร์ทดมาให้ใช้งานหนักได้สบายนะครับอาจจะบรรทุกคนหรือลากจูงกำลังนั้นเหลือๆ ออปชั่นดีๆ หลายอย่างยังอยู่ครบ อาทิถุงลมนิรภัยคู่หน้า ถุงลมนิรภัยหัวเข่าคนขับ ด้านข้าง และยังมีม่านนิรภัยรอบคัน อันนี้ดีมากๆนะฮะคงเคยเห็นรูปภาพกันบ้างแล้วในโซเชียลมีเดียใช่ไหมฮะ ที่เคยแชร์เรื่องอุบัติเหตุของรถรุ่นนี้มานะครับ ไม่ต้องรอบุญเก่าเลยฮะ ของแบบนี้ช่วยได้มากเวลาเกิดอุบัติเหตุหนักๆนะครับสำหรับม่านนิรภัยรอบคัน หรือปุ่ม Engine Start Stop นะฮะยังมีอยู่กล่อง cool box เอาไว้แช่เครื่องดื่ม เบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก ABD ระบบช่วยเบรก BA ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SAC ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้ายนะฮะ TSC ความสูงรถยังคงเดิม มุมมองการขับขี่เหมือนเดิม ไม่ต้องปรับตัวอะไร ใช้งานง่าย ชุดเครื่องเสียงคุณภาพดี พร้อมซับวูฟเฟอร์กระหึ่มมากๆ ขับรถไปก็ได้ความสุนทรีนะฮะ และความรู้สึกพรีเมียมจากความปราณีตของวัสดุตกแต่งภายใน New Fortuner TRD Sportivo ได้รับการพัฒนาโดยวิศวกรคนไทย จาก Toyota Motor Asia Pacific Engineering and Manufacturing หรือ TMAP EM ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาของ Toyota ในประเทศไทย นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอย่างเต็มภาคภูมิครับ ที่คนไทยเรานะฮะเก่งแล้วก็สามารถทำรถดีๆ แบบนี้ออกมาสู่ตลาดโลกได้ ครับก็หวังว่าจะ ช่วยให้ท่านผู้ชมนะครับคลายข้อสงสัยได้บ้างนะครับที่สุดแล้วนะฮะ เชื่อผมไม่เชื่อผมก็แล้วแต่อยากให้ไปลองขับเองนะครับรถราคานี่1.6 ล้าน 1.7 ล้านแบบนี้นะครับแล้วก็ถามว่าคุ้มไหมผมสรุปอีกทีผมว่า เล่นได้ครับเพราะว่าคราวนี้เนี่ย หนึ่งก็คือได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับแล้วก็งานที่เขาให้มาอย่างที่ผมไล่ให้ฟังนะครับโดยเฉพาะเครื่องเสียงนะครับแล้วก็งานตกแต่งนะฮะแล้วก็งาน Kevlar เปลี่ยน30กว่าจุดเท่าที่ทราบมานะครับภายในเนี่ยงบประมาณที่เขาที่โตโยต้าเนี่ยลงใส่ให้ไปเนี่ยประมาณ 120,000 เฉพาะภายในนะ แล้วข้างนอกอีกเท่าไหร่นั้นมันก็พูดยากนะครับเพราะว่าโอเคล้อใหม่มันแพงกว่าก็จริงแต่มันก็ตีมูลค่าล้อเก่าด้วยใช่ไหมแต่หมายถึงว่าภายในที่เขาตกแต่งเพิ่มเข้าไปเนี่ยมูลค่าประมาณ 120,000นะครับก็ท่านก็ลองไปเวทดูนะครับได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ120 นิ้วนะฮะแล้วก็ performance ของโช้คสปริงของ TRD นะฮะที่ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องเกาะในเรื่องหนึบในเรื่อง firm นะฮะแล้วก็ โดยรวมเนี่ยสวยด้วยเพราะว่า Toyota Fortuner TRD Sportivo คันนี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจของวิศวกรคนไทยนะฮะที่ทำงานอยู่ใน TMAP EM นะครับเป็นคนไทยพัฒนาล้วนๆเลยนะครับที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาของ Toyota นะฮะ งานสีอะไรต่างๆออกมาโดยรวมเนี่ยคนถึงฮือฮาและดูถูกจริตกับคนไทยมากๆนะครับผมว่าโดยรวมเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่เล่นได้ครับ
Oh, oh, oh. Oh, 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 oh.